หนาวเนื้อห่มเนื้อ
ความหมายคือแบบเพลงเนี้ยอาอาต้อย แบบเขียนมายังไงครับแบบ
อาจจะไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนครูสุรพลธนวณิกเขียน
อ๋อ
เขียนขึ้นมา
ความหมายเพลงมันยังไงครับ
มันก็เหมือนว่าจริงๆมัน
คือแบบ
erotic หน่อยๆแหละหนาวเนื้อต้องห่มเนื้อคือเราเวลาหนาวมากๆนี่จะใส่เสื้อห่มผ้าอะไรมันคือมันยังหัวใจมันยังหนาวอยู่นะ ใช่ไหมฮะตัวมันอาจจะเริ่มอบอุ่นแต่ว่าหัวใจไม่หนาวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าจะให้มันอุ่นจริงๆมันต้องห่มเนื้อ คือบอกว่าเนื้อกับเนื้อต้องอยู่ด้วยกันต้องกอดกันต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เหมือนหน้ามัน
แล้ว
เนื้อเพลง erotic
อะไรอ่ะโออะท่อนท่อนนะโอ ครับความอยากรู้ความหมายว่ามันจะเป็นเพลงเศร้าหรือว่าเพลง แบบอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยอาก็บอกอยู่ไม่ได้เศร้าเลยนะ
มันไม่ถึงกับเศร้าฮะแต่มันเป็นการบรรยายมากกว่า เนื้อเพลงมันเป็นการบรรยายให้เห็นว่าจริงผู้หญิงกับผู้ชาย อะไรเงี้ยมัน
โหแล้วผู้ชายเราผู้ชาย
ก็เขาบอกแล้วว่าหนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาว
ครับ
อ่าหนาวราวอก
หนาวรักห่มรักอุ่นรักสบายใช่ไหมถ้ามีความรักก็ต้องเอาความรักห่มกัน
หนาวคลายผ้าห่มให้สมกัน ให้สมกันก็คือ ถ้าใคร ใครมีแต่เนื้อไม่มีเสื้อผ้าก็อีกคนก็ควรจะไม่มีเสื้อผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ความ
ค่ะ เพลงโป๊มาก
เพลงอีโรติกเลย
อ๋อเหรอ
นี่คือนี่คือ เนื้อกับเนื้อต้องอยู่ด้วยกันต้องกอดกันต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว
เนื้อเพลง
อะไรอ่ะ โออะท่อนท่อนนะโอ ความอยากรู้ความหมายว่า จะเป็นเพลงเศร้าหรือว่าเพลง แบบอ่อน
อุ้ย อาก็บอกอยู่ไม่ได้เศร้าเลยนะ
มันไม่ถึงกับเศร้า